ท่านผู้ฟังคะ ไข้หวัดใหญ่นั้นมักมีอาการรุนแรงกว่าไข้หวัดทั่วไป และเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ โดยมีอาการหลักดังนี้ไข้สูง 38-40 องศาเซลเซียส แล้วก็เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน ปวดเมื่อยตามตัว ปวดกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะบริเวณหลังแขนขา ปวดศีรษะรุนแรงรู้สึกหนักศีรษะ หรือเวียนศีรษะอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายไม่มีแรง อาการอาจคงอยู่นานหลายวัน ไอแห้งหรือไอมีเสมหะ อาจมีอาการเจ็บคอร่วมด้วยน้ำมูกไหลคัดจมูก แต่ไม่เด่นชัดเท่ากับไข้หวัดทั่วไปหนาวสั่นเหงื่อออก เนื่องจากไข้ขึ้นสูงเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียน พบได้บ่อยในเด็ก อาการส่วนใหญ่มักดีขึ้นภายใน 7-10 วัน แต่ในบางกรณีอาจเกิดภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงได้ โดยมีกลุ่มเสี่ยงที่มีโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อน รุนแรงได้ง่ายคือเด็กอายุต่ำกว่า 5 ขวบ ผู้สูงอายุหญิงตั้งครรภ์ ผู้ที่มีโรคเรื้อรัง เบาหวานโรคหัวใจ โรคปอดเรื้อรัง โรคไตเรื้อรัง โรคตับ และผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง เช่นผู้ป่วยมะเร็งผู้ติดเชื้อ HIV ภาวะแทรกซ้อนรุนแรงที่ควรระวัง มีดังนี้คือปอดอักเสบนะคะ โดยเชื้อไวรัสสามารถลุกลามเข้าสู่ปอดทำให้หายใจลำบากอาจเกิดจากเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ หรือจากการติดเชื้อแบคทีเรียแทรกซ้อน แล้วก็จะมีอาการกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบทำให้หัวใจอ่อนแรง หัวใจเต้นผิดจังหวะ อาจเกิดภาวะหัวใจล้มเหลว มีสมองอักเสบทำให้เกิดอาการปวดศีรษะรุนแรงชักหรือหมดสติ ระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลวทำให้ความดันโลหิตต่ำจนเป็นอันตรายถึงชีวิตได้นะคะค่ะ ท่านผู้ฟังคะ สำหรับไวรัสไข้หวัดใหญ่นั้นแบ่งออกเป็น 4 สายพันธุ์หลักนะคะ ก็ได้แก่สายพันธุ์ A เป็นสายพันธุ์ที่รุนแรงและเกิดการระบาดใหญ่ทั่วโลก พบเป็นสายพันธุ์ที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในประเทศไทย สายพันธุ์ B มักระบาดตามฤดูกาลและอาการไม่รุนแรงเท่าสายพันธุ์ A สายพันธุ์ C มีอาการไม่รุนแรงและไม่ทำให้เกิดการระบาดใหญ่ และสายพันธุ์ D พบการระบาดในสัตว์เท่านั้น ยังไม่มีหลักฐานว่าทำให้เกิด โรคในมนุษย์ ทั้งนี้การฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ 4 สายพันธุ์ จะช่วยลดโอกาสป่วย ลดอัตราการติดเชื้อ ลดความรุนแรงของโรคและป้องกันภาวะแทรกซ้อน นอกจากนี้ ก็ขอให้ดูแลตัวเองเพื่อป้องกันการติดเชื้อได้แก่ หมั่นล้างมือบ่อยๆ หลีกเลี่ยงการสัมผัสใบหน้า สวมหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่ในที่แออัด หลีกเลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วย งดใช้ของส่วนตัวร่วมกัน รับประทานอาหารที่มีประโยชน์และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ จะสามารถป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ก็ฝากดูแลเรื่องสุขภาพกันด้วยนะคะท่านผู้ฟัง ค่ะ ก็ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ